สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ วันเสาร์7โมงเช้าสดๆ แบบนี้อยู่กับพี่เป้แล้วก็ไหมค่ะ
ครับเดือนนี้ครับท่านผู้ชมฮะกรกฎาคมเป็นเดือนมหามงคล
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ เขาบอกว่าเป็นเดือนหนึ่งเลยนะคะ ที่มีความสำคัญกับพี่น้องชาวไทยอย่างมากค่ะ เพราะว่า ถือว่าเป็นเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ครบ 6 รอบค่ะ ในวันที่ 28 กรกฎาคมค่ะ ซึ่งทางต้นเดือนที่ผ่านมานี่นะคะอย่างวันที่ 3 กรกฎาคมเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ครับ
ท่านเป็นประธานงานแถลงข่าว มหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติค่ะ งานนี้จัดยิ่งใหญ่มากๆนะคะ จัดเต็มกัน 5 วันเลยค่ะ 11 ถึง 15 กรกฎาคม ที่ท้องสนามหลวงนะคะ ในงานนั้นคุณผู้ชมก็จะได้ชมความตระการตานะคะของ 26 ริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติค่ะ ก็จะมีทั้งขบวนนะคะของทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจข้าราชการผู้แทนภาคเอกชนประชาชนในกรุงเทพแล้วก็ภูมิภาคต่างๆนะคะ ที่เข้าร่วมกว่า 2,800 คนค่ะ กิจกรรม 5 วันหมายขอคร่าวๆแล้วกันนะคะเผื่อว่าใครสนใจวันแรกค่ะ เขาจะมีการบินโดรนเฉลิมพระเกียรตินะคะ แล้วก็มีการแสดงโนราด้วยค่ะ วันที่ 12 วันที่ 2 นะคะ ก็จะมีการแสดงโขน การแสดงนาฏดนตรีคีตานะคะ แล้วก็มีการแสดงพื้นบ้าน ส่วนในวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ ก็จะมีงานการแสดงดนตรีแล้วก็การแสดงละครนอกค่ะ วันที่ยังไม่หมดนะคะ วันที่ 13 เนี่ย นอกจากจะมีการแสดงดนตรี การแสดงละครนอกแล้วนะคะ ก็ยังจะมีการแสดงที่ร่วมกับ ประเทศเพื่อนบ้านถึง 7 ประเทศด้วย
อืม
แต่ละวันนี้มีความหลากหลายมากๆนะคะ
ครับ
วันที่ 14 ค่ะ ก็จะมีมหาดุริยางค์นะคะ 4 เหล่าทัพเลยค่ะ ส่วนวันที่ 15 จะมีการแสดงเชิดสิงโตบนเสานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าแต่ละวันใครที่ชอบการแสดงในรูปแบบไหนก็ไม่อยากให้พลาดกันนั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งกิจกรรมดีแบบนี้นะคะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีที่พูดถึงงานนี้มาฝากคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ก็มีการแถลงข่าวนะคะ ก็คืองานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะคะ ซึ่งจะมีการจัดที่ท้องสนามหลวงค่ะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ มาร่วมในงานนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ มาร่วมงานแล้วก็มาชมงานกัน รวมไปถึงมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะ เกี่ยวกับประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็พระราชกรณียกิจด้วยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านอีกครั้งนะคะ ให้ไปร่วมงานกันเยอะๆค่ะ
ครับนี่นะฮะงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติก็จะจัดที่ท้องสนามหลวง
ใช่ค่ะ
11 ถึง 15 กรกฎาคมไปชมฟรีนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ